สวัสดีครับ
วันนี้ไม่ทำงานเก้าอี้เกยสงสารดีเกย
โอเค ดูครับดูพี่เปาครับ
ไม่แล้วเกย
ถุง <laughs> ถุงมือพี่เปาไม่มีก็เลยต้องใส่ถุงเท้าครับ
เนี่ยเมื่อกี้
เดี๋ยวโดนเสี้ยนบาดมือ <laughs> นะอ่ะเต้นเต้นเต้นกันกันนะถึกอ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 ่ะยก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  อ่ะพี่เปาตื่นแล้วนะ โอ้ดูสิครับเพื่อนๆ นี่ครับ
วาง
อ่ะวางตรงนี้นะ
นี่
ดีใช่ไหม
ดีกว่าที่ทำ
ดีกว่าใช้มือเปล่าๆเนาะถุงเท้านั่น
เพราะว่าถุงเท้าน่ากว่าเยอะ
จ้าโอเค
เอาเลยปะ
เห็นไหมดีกว่าดูการ์ตูนใช่ไหม
ใช่
ต้องทำงานช่วยคุณแม่นะฝากกดติดตามเลยครับ
ให้มาช่วยคุณยายนะ
ครับ
ฝากกดติดตามช่อง Baby YouTube Baby YouTube Baby โปรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะขอลาตัวไปทำงานก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย